วันนี้มีพระผ่านมาเนาะค่ะ ขอปักกลดมาขอโชคขอลาภปู่นะคะ ตรงนี้เป็นตรงที่ปู่เพิ่นสื่อได้เนาะจ้าเนาะ เป็นตรงที่ปู่ท่านสื่อได้ ท่านมากับลูกศิษย์ ผ่านมาทางนี้พอดีค่ะ เลยมาขอปักกลดนะคะเนาะ ค่ะ เป็นเวลาช่วงเย็นๆเนาะค่ะ ปู่กำลังเตรียมดอกไม้อยู่นะคะ
บ่ต้องทาย อายัมภะทันตา สาธุ ขอพ่อปู่ตายายเจ้าปู่เจ้าตาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าภูมิเจ้าเมืองลับแลเจ้าเมืองมบดก็ดี เทพบุตรเทพธิดาก็ดี มาเป็นสักขีพยาน มาเป็นบารมีแก่ข้าพระพุทธเจ้าในค่ำคืนวันนี้ ขอให้เป็นจริง ขอให้สัมฤทธิ์ผลด้วยบารมีทุกประการพร้อมด้วยดีเถิด สาธุ กยาโสเทวะ นะมังพุทธัง นะโมพุทธายะ โอมมหานะมัง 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 พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด โอมอัตตายาโส นะมะอายีติเยเสติยาโรกยาสาทายานานา มหานายาติ อิสยโกรยาโสทายาติ เอาน้อย เอาไปไว้เทิงๆ ลูก วางไว้เด้อ วางไว้ วางไว้ อันละ วางให้ละ โอ้ย <laughs> แซ่บหลาย หวานปาก <sighs> โอ้ <sighs> เราจักโต โอ้โห นี่นางนี่มันสิเฮ็ดให้สร้าง โอ้ นี่ดาดีดาดีดาดีดา บ่ โอ้ บ่สิเอาสิให้เด้อบ่ได้เว้ายากเด้อ
ครับ
ปู่สิให้บ่ได้เว้ายากบ่ได้เว้ายากเอาโลดเฮ็ดถูกใจปู่ปู่ก็ให้โลด
ถูกใจพ่อปู่
โอ้ ถูกใจถูกใจถูกใจโอ้นี่นี่นี่แนวมักแนวมักนี่เลี้ยงคุ้มนี่มียาสูบพร้อมนี่ปู่มักนี่แตงคู่แตงค่ายคือนี่ปู่มัก
โอ้ถูกใจปู่นะครับ โอ้ ครับ
เอาสิให้
ตกพื้นนะครับผม
โอ้
เสียงหยัง
เป็นไงครับปู่ ตีเป็นตัวไหนครับปู่ครับ ปู่มาแล้วนะครับเนาะ
อืมนิมนต์เด้อปู่
สาธุครับปู่ครับ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่
เองจู
โอ้ปู่ มาแล้วครับมาแล้วนะครับผม
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่ดอกไม้สวรรค์ปู่สามดอก
ครับขอดอกไม้สวรรค์นะครับปู่
มาเฮ็ดมาสร้างเด้อปู่
ผู้เขียนบ่ได้มีปากกาบ่มีสมุดบ่
สมุดปากกาบ่
มีสมุดปากกาบ่
นี่อันนี้
มีครับผมมี
เขียนบ่
นี่บ่ในงามปู่นี่บ่
ครับผม ครับผม
ปู่เห็นหงบ่น้อบาด
มีสมุดบ่
มีครับมี
อันนี้ได้ปะเขียนใส่ใบลานนี่ปู่
เดี๋ยวใส่ใบลานนะครับคักแล้ว
นี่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 อ้วน
เออนี่ก็ได้
ปู่เราสิเขียนให้
นะครับ ได้แล้วครับปู่ครับ
ปากกา
มาแล้วครับผมปากกา นี่ปากกา ได้แล้วครับผม เตรียมมาพร้อม
ปู่สิเขียนให้เด้อค่ะ
ปู่ที่เขียนให้นะครับผม
ปู่เหยียบไปเลยนะ
ดอกไม้สวรรค์นะครับ
เอาแม่โอปอเอาว่างลงนี่โอปอ
โอ้ ครับผมโอ้
สาธุ
ตัวอย่างน้อยทีนี้
ดูจังเนาะบาทนี้ฮะ
อืม
เฮ้ย โอ้ โอ้ยดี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 โอ้ย
โอ้ปู่เหยียบไว้ปู่เหยียบ
โอ้เหยียบไว้แล้วนะปู่
โอ้โอ้
ไว้
เหยียบไว้แล้วนะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
อืม
อืม
อื
ตัวไหนเนาะทีนี้
ม อืมว้า
โอ้
ถูกได้แปลวเด้อพี่น้อง
อืม
ปู่เหยียบไปแล้วท่าน
ปู่เหยียบไปแล้วนะครับ โอ้เลยนะครับผม
ตัวใดเนาะ
ตีเป็นตัวไหนนะครับนี่
บาทนี้
8
เมียให้ปู่ตีให้
อืม
ตีบ่ออก ตีช่อมเมนช่วยกันเด้อบัดนี้พี่น้อง
ครับผมคอมเมนต์ช่วยกัน
คือเลข8เด้อเนาะ
8
คือเลข8อยู่เด้ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อค่ะ
ปู่ไปแล้วครับ
ตัวใดเนาะปู่บาทนี้ <laughs> ลูกเบิ่งบ่ออก
ครับ
งงเลยครับตอนนี้
<laughs> งงเลยค่ะบาทนี้
กูว่านี่ศูนย์อันนี้ห้านี่สี่
0
054
054
เออ
ปาดใช้ปากกาแม่โอปอเขียนลงไหม
เลขห้าเพิ่นนี่เลขห้าเพิ่นเป็นแบบนี้
ครับผม
นี่เลขสี่เพิ่น
054แหละครับปู่ สองตัวตัวไหนครับ
โอ้
254กับ03
อ่า
อืม
อืมเด็ก
มันเขียนกลับหลัง
03โทษเด้อปู่
เด็กไทยเขาเนาะ
โอ้ยขันปู่ว่าแปลกับบ่รู้จัก 054บ่ปู่
ครับ
054
054กับ03
054 03
นั่นแหละครับมันจัง
ค่ะ เพราะว่าปู่เราสิเบิ่งเป็น เฮาเบิ่งบ่เป็นนะ
ครับ นี่นะครับผม 054 กับ 03 นะครับ ปู่แปลให้นะ
เราบอกว่าตัวนี้ 0 เด้อ ตัวนี้ 5 ตัวนี้ 4
โอ้
ตัวนี้ 3 แล้วก็มาเขียน 0
30
30.3 ปู่ท่าน